สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับหลังจากการ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลแล้วก็การลงมตินั้นก็ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ มีบุคคลคนหนึ่งที่ถูกจับตามองนั่นก็คือมาดามเดีย วทันยาวงศ์โอภาสีนะครับหลังจากที่ ไม่ลงมติ ให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและหลังจากนั้นปรากฏว่า มี สมาชิกในกลุ่มดาวฤกษ์นั้นให้สัมภาษณ์ กับสื่ออย่าง TOP NEWS เนี่ยนะฮะบอกว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะ ตัวเองพวกตนนั้นถูกเอาชื่อไปเคลมว่าเป็นสมาชิกกลุ่มดาวฤกษ์แรกๆก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าตอนหลังเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าคนที่ไปพูดคุยไปเจรจาต่อรอง ก็คือ คุณวทันยาวงศ์โอภาสีนั้นเนี่ยนะฮะ คิด เรื่องของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยพวกตนนั้นอยู่ในพรรคเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากให้ผู้ใหญ่เข้าใจผิด นะครับตอนนี้กลับมาเป็นเด็กดีของพรรคแล้ว ทุกอย่างก็ทำตามมติพรรค ยกเว้นทางด้าน คุณวทันยาวงศ์โอภาสี ปรากฏว่าวันที่ 6 กันยายน 2564 นางสาววทันยาวงศ์โอภาสีหรือว่ามาดามเดียเนี่ยนะครับ ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ถึงประเด็น กลุ่มถูกลอยแพจาก ดาวฤกษ์เนี่ยนะฮะ หลังสมาชิกโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีไปคนละแนวทางเปรียบเหมือนถูกเท แล้วหรือไม่อย่างไร มาดามเดียบอกไม่ได้ถูกเทตนมองว่าในการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งตนและเพื่อนๆต่างทำการบ้านว่าจะโหวตหรือไม่โหวตให้ใครและตัดสินใจบนความรอบคอบในการพูดคุยปรึกษาหารือแต่ใครจะลงมติอย่างไรถือเป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ละคนซึ่งเป็นเรื่องที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ก้าวก่ายกันทั้งนี้เนี่ยเราไม่อยากให้มีความคิดใครคนใดคนหนึ่งไปนำความคิดของคนใดคนหนึ่งเรามีการคุยกันในบทคำอภิปรายใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยใครรู้สึกอย่างไรแต่ไม่ได้พูดว่าจะลงมติอย่างไรกันซึ่งตนถือว่าการลงมติอย่างนั้นก็ขอละไว้เป็นเอกสิทธิ์ของตนเองเช่นเดียวกันคิดว่าวันนี้พวกเราทุกคนสสทุกคนที่ได้รับเลือกจากประชาชนมาเป็นตัวแทนในสภาเนี่ยล้วนต้องเป็นผู้มีวุฒิภาวะต้องคิดได้ยืนยันว่าใครจะโหวตอย่างไรนั้นไม่ได้มีการพูดคุยแต่ทางพรรคพลังประชารัฐได้มีการเรียกประชุมและมีการพูดคุยว่าอยากให้บรรยากาศในเรื่องการโหวตไปในทิศทางเดียวกันในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวของพรรคพลังประชารัฐก็เป็นที่ทราบกันดีโดยน้ำหนักสำคัญคือการโหวตให้กับนายกรัฐมนตรีเป็นหลักนะฮะ เมื่อถามว่าโหวตสวนไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกับพรรคพลัง ประชารัฐจะมีผลอะไรกับพรรคและทางพรรคมีสัญญาณอะไรหรือไม่มาดามเดียบอกว่าในการตัดสินใจโหวตครั้งนี้เนี่ย เป็นเพราะไม่สามารถฝืนใจตัวเองได้จริงๆโดยเฉพาะปัญหาการแก้โควิด -19 บอกคนไทยทุกคนเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ยเป็นไข่แดงในการเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 รับรู้ประจักษ์ว่าเป็นการบริหารงานในของกระทรวงสาธารณสุขล้มเหลวผิดพลาดโดยเฉพาะในเรื่องการจัดหาวัคซีนไม่เป็นไปตามแผนตนคาดหวังว่าในฐานะผู้นำวิสัยทัศน์ในเรื่องแผนสำรองเป็นเรื่องจำเป็นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นขาดแคลนวัคซีนทำให้เห็นว่าผู้นำเองคือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงในการจัดหาวัคซีนกลับไม่ได้มีแผนสำรองไว้เลยทำให้เกิดปัญหาในประเทศประชาชนต้องล้มตายจากการไม่ได้รับวัคซีนนะ นี่ฮะ แล้วถามว่ามีการโหวตสวนมติพรรคพลังประชารัฐเนี่ย คราวก่อนเนี่ยก็ถูกลงโทษ6เดือนครั้งนี้เนี่ยจะถูกลงโทษกี่เดือนคุณวทันยาบอกว่าตนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทั้งหมดพร้อมที่จะน้อมรับหากทางพรรคพลังประชารัฐไม่สบายใจอย่างไรแต่ตนคิดว่าการทำงานแบบตรงไปตรงมาไม่ได้มีลับลมคมในไม่ได้มีอเจนดาใดๆทั้งสิ้น จะเป็นจุดยืนที่ตนเลือกคือการยืนเคียงข้างประชาชนนะ นี่ฮะ แต่พอถามเนี่ยนะครับว่าเรื่องในส่วนของกับกลุ่มดาวฤกษ์นั้นเป็นอย่างไร คุณวทันยานั้นเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า กล่าวดาวฤกษ์เนี่ยเริ่มมาจากความเป็นเพื่อน และการทำงานสื่อมวลชนจึงตั้งฉายาให้เราเชื่อว่าในความเป็นเพื่อนมิตรภาพเป็นมาอย่างไรก็ยังเป็นแบบนั้นเหมือนเดิม ก็ยังเชื่อว่ากลุ่มดาวฤกษ์นั้นไม่แตกนะฮะแต่ว่าเวลานี้เนี่ยได้ข่าวว่าดาวฤกษ์นั้นก็หลายคน ไม่เอาคุณวทันยาแล้วนะฮะหรือว่ามาดามเดีย ตอนนี้ถูกจับตามองว่ากำลังกลายเป็นแกะดำในพรรคพลังประชารัฐครับ